สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคมในตรงนี้นั้นจะเป็นอย่างไร นะคะ ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของชาวราศีกรกฎกันก่อนเลยนะคะ ว่าชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคมในตรงนี้จะเป็นอย่างไร นะคะ พลังงานของคุณนะคะได้ Six of Swords นะคะ แล้วก็ได้ King of Swords อ่า Six of Wands พลังงานความสัมพันธ์อ่า Ace of Cups พลังงานดีนะคะ ในฝั่งของเขา The Lover นะ บ่งบอกได้ว่าเขารักคุณนะคะ King of Pentacles แล้วก็ได้อ๋อ Nine of Swords ทำไมเกิดอะไรเกิดขึ้นเอ่ย คือในพลังงานในตรงนี้นะคะ ในฝั่งของคุณอ่ะ คุณมองว่าสิ่งที่คุณนั้นตัดสินใจหรือคุณพยายามที่จะทำอะไรในตรงนี้มันดีแล้ว มันสมควรแล้ว เหมาะสมแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้ว่า เขามองเห็นแล้ว คุณมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่คุณกระทำในตรงนี้มันมอบสิ่งดีๆให้กับเขา มันอาจจะเป็นไปได้ว่า มีบางสิ่งบางอย่าง มาทำให้คุณนั้นจำเป็นต้องตัดเขา มีบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นจำเป็นต้องสละเพื่อที่จะให้เขานั้นไปเจอหรือพบเจอสิ่งดีๆ แต่ในฝั่งของเขาในตรงนี้บอกว่ารักคุณมากนะ แต่เขาเครียดเหลือเกินที่คุณนั้นทำแบบนี้ เขาไม่ต้องการให้คุณนั้นทำแบบนี้เลย เขาต้องการให้เราทั้งสองรักกัน แต่ทำไมคุณถึงเหมือนกับผลักไสไม่อยากจะให้เขานั้น รักหรือคบหาดูใจกับคุณ หรือไม่อยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาในตรงนี้ ซึ่งในตรงนี้ในฝั่งคุณก็บอกแล้วว่า คุณพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เขานั้นได้รับสิ่งดีๆ นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า มันเกิดอะไรเกิดขึ้นในฝั่งคุณและของเขาในตรงนี้นะ แต่ในตอนนี้เขาเครียดมากนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขารักคุณ เขารักมากด้วย และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นรู้สึกอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะมอบให้ใครได้แล้ว เขารู้สึกดีกับคุณมากนะคะ เขาเครียดมากนะคะ เขานอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เขาเศร้ามากนะคะ กับการที่คุณนั้นกำลังจะบอกว่า ไปเถอะจบเถอะในความสัมพันธ์นี้เราเราไม่ต้องไปต่อกันหรอกในประมาณนี้นะคะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคุณเองคุณก็รักเขาอะมีความรักอยู่เต็มเปี่ยม มีความ ดีเติมเต็มอยู่ในตรงนี้นะคะ อยากจะไปต่อ จะตายแทบแย่นะคะ แต่ไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าเพราะเหตุใด นะคะ เพราะเหตุใดกันหนอ ทำไมถึงให้ เรานั้นต้องมาพบเจออะไรแบบนี้นะคะ Queen of Cups Ace of Wands คุณแม่หรือเปล่านะ Knight of Swords Knight of Pentacles Six of Pentacles Ace of Pentacles ขยายได้ The Empress มีคนไม่เห็นด้วย หรือพูดง่ายๆว่า เขาอาจจะ ถูกหมายหัว ถูกมั่นหมาย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยกับการที่คุณและเขาคบกัน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีการ เลือกให้แล้ว มีการเหมือนกับ หมายหมายตัวหมายปองไว้แล้วว่า คุณเขาจะต้องคบกับใครในตรงนี้นะคะ ที่ไม่ใช่คุณในตรงนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการมาพูดคุยหรือเจรจากับคุณ หรือมีการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างกับคุณในตรงนี้ หรือคุณไปรับทราบมาในตรงนี้นะคะ มันจึงทำให้คุณคิดว่า เขาถ้าเขาคบกับเรา ถ้าคบเขา ถ้าเขาคบกับเราในตรงนี้ หรือคบกับคุณในตรงนี้นะคะ คงจะไม่ดีแน่ คงจะไปไม่รอด คงจะไปได้ยาก เพราะว่า ทุกคนไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่อยากจะให้เรานั้นคบกัน คุณจึงได้เหมือนกับ จำยอมปล่อยไปแล้วทำตัวเองเหมือนกับว่ามีความสุขแต่แท้จริงแล้วใจเศร้า ใจมีความทุกข์มาก แต่จำเป็นต้องทำ จำเป็นต้อง เลือกที่จะปล่อยไป ปล่อยให้เขานั้นได้ไปเจอคนดีๆ หรืออนาคตที่ดีกว่า ซึ่งเขานั้นก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลย อาจจะเป็นการรับรู้ด้วยตัวของคุณเอง หรือเป็นเหตุการณ์ที่ ที่มีการสื่อสารแบบลับๆ โดยที่ โดยที่ไม่ได้บอกเขาหรือทำอะไรลับหลังเขาในตรงเนี้ยนะคะ อืม อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเป็น ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย ก็อาจจะมีการสื่อสารทางผู้ใหญ่ที่ ที่สื่อสารมาสู่คุณที่มี การสื่อสารกันเพียงลำพังระหว่างผู้ใหญ่กับคุณในตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้มีการพูดคุยเจรจากับเขามาก่อน แต่เขาก็อาจจะ รู้ รู้มาบางส่วน แต่เขาอาจจะไม่รู้ในส่วนที่ว่ามีการติดต่อสื่อ หรือสิ่งหรือการที่นำพามาสู่การให้คุณนั้นได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ จนเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนเขาเองเขาวาดฝัน และก็เฝ้ารอในวันเวลาที่เรานั้นจะได้รักกันหรือสมหวังกันนั่นเองนะคะ เขาคิดว่า คุณและเขาอ่ะจะมีวันเวลาที่ได้ ครองคู่กันได้อยู่ร่วมกันได้มีความสุขใช้เวลาร่วมกัน นะคะ เขามีความคิดแบบนั้น เขามีความสุขแบบนั้น เขาจึงได้เหมือนกับว่า เลือกแล้วมองแล้วว่า ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ นะคะ มันจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า เขาเฝ้ารอคุณ เขารอคอยคุณ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาดูเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในฝั่งคุณที่เขานั้นไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องทำแบบนี้ ทำไมถึงได้มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็ตาม เขาจะเฝ้ารอ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขาเฝ้ารอคุณ นะคะ เขาไม่เคยคิดหรือโกรธโทษเคืองคุณเลยนะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะรู้ว่าครอบครัวเขาไม่เห็นใจ ไม่ ไม่ ไม่เห็นด้วยก็ตาม ส่วนตัวเขาเองเขาก็มีรู้มาบ้าง แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณนั้นจะรู้หรือไม่ ในส่วนนี้นี่คือสิ่งสำคัญก็คือเขารู้แต่ว่า ผู้ใหญ่ของเขาอ่ะไม่เห็นด้วยกับความรักของเขาที่เขามีให้กับคุณ และก็ไม่เห็นด้วยกับการที่คุณและเขานั้นมาคบกัน เขารู้แบบนี้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าคุณนั้นรับรู้มาแบบไหน รับทราบมาแบบใดหรือรูปแบบใดนั่นเอง หรือคุณคิดยังไงนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะพลัดพรากหรือผลักไสเขาอย่างไรก็ตาม เขาจะเฝ้ารอคุณเพราะเขาวาดแล้ว วาดฝันไว้ว่า เขาจะเฝ้ารอในวันเวลาที่คุณพร้อม และกลับมามีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ อันนี้คือในความคิดในความรู้สึกที่ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูกันเนาะว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาที่มีให้ต่อคุณและคุณมีให้ต่อเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ The Hierophant Queen of Wands Ten of Wands Ten of Swords Seven of Cups Page of Cups Seven of Wands ในพลังงานในจิตใจของคุณอาจจะมีความร้อนรุ่ม มีความเด็ดเดี่ยว มีความมั่นใจ มีความเย็นชา มีความเมตตา มีความใจดี อ่อนแอ เซนซิทีฟ อยู่ในตรงนี้ คือครบรสเลยในฝั่งของคุณ ใจหนึ่งก็โกรธ ใจหนึ่งก็เสียใจ เสียดาย ทุกสิ่งอย่าง คือบ่งบอกได้ว่าเป็นพลังงานของบุคคลที่มีจิตใจที่ดีและเมตตา มีความอ่อนโยน แต่ถูก แต่ถูกสถานการณ์ทำให้จำต้องอยู่ในรูปแบบของความทุกข์ทรมานจิตใจ ถึงแม้ว่าจะมีความโกรธโชคชะตา ความเหมือนกับไม่พึงพอใจอะไรก็ตาม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ มันเป็นเหมือนกับว่าโชคชะตาทำร้ายคนดีๆ อย่างคุณในตรงนี้ให้ต้องมาเผชิญกับความโศกเศร้า หรือความเศร้าใจในความสัมพันธ์ในตรงนี้ ทุกข์ทนทรมานกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาทางออกไม่ได้ ส่วนตัวเขาเองในตรงนี้นะคะ เขามีความคิดว่าเขาจะทำยังไงดี เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาจะจัดการทุกสิ่งอย่าง เขาคิดหาทางออกหรือแผนการในการที่จะจัดการทุกสิ่งอย่าง ให้มันเป็นในทิศทางที่ดี เขาจะจัดการหรือพังทลายความโศกเศร้าในตรงนี้ออกไป ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวเขาอาจจะมีบุคคลอื่นที่พยายามเหมือนกับพยายามให้เขานั้นแต่งงานกับคนที่ครอบครัวได้จัดสรรไว้ แต่เขาไม่ได้พร้อมหรือยินดีไม่ได้รักด้วยในตรงนั้น เขาจะพังทลายตรงนั้น เพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ในในตรงนี้นั่นเองนะคะ เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นจริงดั่งใจ และเขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และเขาจะทำยังไงต่อไปและเขาจะทำยังไงต่อไป Nine of Pentacles Queen of Swords The Strength Three of Wands Nine of Pentacles Page of Pentacles แล้วก็ Four of Wands นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือจะบ่งบอกได้ว่าคุณนั้นจะเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างหรือเหตุหรือสถานการณ์ในตรงนี้นะคะ ให้ตนเองนั้นได้เหมือนกับ ได้รู้ได้เท่าทัน ได้ เหมือนกับรู้เท่าทันถึงสถานการณ์เหตุการณ์และข้อแก้ไข ในตรงนี้นะคะ หรือทางออกต่างๆ คือคุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าฉันโตมากขึ้น ฉันเท่าทันมากขึ้น มีความตื่นรู้มากขึ้น หรือฉลาดมากขึ้น และเข้มแข็งมากขึ้นในตรงนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นในช่วงเวลาที่คุณนั้นกำลังอาจจะเหมือนกับกำลังจะมองหาวิธีทางว่าฉันจะทำยังไงดี แต่เราบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในตรงนี้มันกำลังจะนำพาการที่คุณนั้น รู้เท่าทันสถานการณ์ หรือหาทางออกได้อย่างดีอย่างแยบยลและทำให้คุณนั้นเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวของเขาเองในตรงนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะพยายามหาทางออกที่ดี หรือเป็นช่องทางใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขานั้น เหมือนกับเป็นการสอนหรือการย้อนสอนว่าถ้าหาก คุณทำแบบนี้ ฉันจะทำแบบนี้ มันเป็นการลักษณะแบบนั้น หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า จากที่เคยคาดหวังหรือวาดฝันเอาไว้ หรือเฝ้ารอพยายามเฝ้ารอ ด้วยความที่คุณนั้นพยายามที่จะผลักไสเขามาโดยตลอด โดยที่เขานั้นไม่ได้เข้าใจในความรู้สึกของคุณอย่างโดยแท้ หรือถ่องแท้ หรือคุณไม่ได้บอกถึงความเจตนารมณ์ที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงต้องทำแบบนี้เป็นแบบนี้กับเขาในตรงนี้นะคะ มันจึงทำให้เขานั้นเข้าใจผิดมาโดยตลอด และเขาพยายามที่จะเหมือนกับ คุณพยายามที่จะทิ้งเขา เขาก็จะทิ้งคุณบ้าง พยายามที่จะมองหาช่องทางใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆในตรงนี้ เหมือนเป็นการเหมือนกับสนองกับ ทำตามคุณน่ะ คุณทำ คุณทำได้ ฉันก็ทำได้ มันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า คุณทำให้เขาเจ็บ เขาก็จะทำให้คุณเจ็บ เช่นกัน ประมาณ ประมาณเหมือนกับว่าเอาคืนหรือแก้คืนนั่นเองนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับ ทำกันไปทำกันมานะคะ โยนกันไปโยนกันมาประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไง รูปแบบแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ในตรงนี้นะคะ จะเป็นยังไงต่อไป Nine of Wands Nine of Cups Queen of Swords อืม Queen of Swords เกิดขึ้นอีกแล้วนะ แล้วก็ Nine of Wands Six of Cups Ten of Swords Nine of Pentacles ในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความโศกเศร้า หรือความคิดต่างๆนานาที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนทุกข์ระทมโศกเศร้าอะไรต่างๆนานาในตรงนี้มันจะดีขึ้น แล้วมันจะหลุดพ้น มันจะทำให้คุณนั้นเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆ ว่าไอ้สิ่งที่ฉันโศกเศร้าที่ฉันคิดเยอะคิดมากในตรงนี้มันไม่คู่ควรเลย มันมีแต่จะทำร้ายตนเอง มันทำให้ฉันนั้นรู้สึกแย่ ก็คือต่อไปเนี้ยคุณจะเข้าใจสถานการณ์หรือรูปแบบการใช้ชีวิตหรือชีวิตของคุณมากขึ้น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาให้คุณนั้นได้เรียนรู้แล้วก็ให้คุณนั้นได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อทำร้ายให้คุณนั้นได้เติบโต ได้อดทนได้มีเหมือนกับ ประสบการณ์มากขึ้นในตรงนี้แล้วกันเนาะในในตรงนี้ ส่วนของเขาเองในตรงนี้นะคะ คือเขารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังยินดีที่อยากจะมีในตรงนี้อยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเขายังกอดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าเขาจะเหมือนกับจะเป็นการแก้แค้นเอาคืนหรือการกระทำอะไรก็ตามแต่เขา ไม่ได้เต็มใจที่อยากจะทำแต่ว่าเพียงแค่อยากจะให้คุณนั้นได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำไปเขารู้สึกยังไงเท่านั้นเอง เขาอยากจะเหมือนกับอยากจะทำให้คุณนั้นได้เห็น ให้คุณนั้นได้รู้สึกโดยที่เขาไม่ต้องบอกอะไรในตรงนี้ ก็คือความจริงแล้วข้อแก้ไขก็คือเขาน่าจะบอกคุณว่าเขายังรู้สึกยังไงกับกับสิ่งที่คุณนั้นกระทำในตรงนี้เนาะเขาน่าจะมีการพูดคุยหรือสื่อสารกันในตรงนี้ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไม่ได้สื่อสารไม่มีคำพูดอะไรใดๆเลย แต่ว่าจะเป็นการกระทำเป็นการแสดงออกมาเลยในตรงนี้ให้คุณนั้น เขาเขาเจ็บปวดใจอย่างไร เขาก็ต้องการให้คุณนั้นเจ็บปวดใจอย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ยังกอดเก็บยังต้องการที่อยากจะรักษาอยู่ นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า Romance Angel กำลังจะบอกอะไรนะคะ อืม Unrequited Love นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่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 สมหวังนะ ถึงแม้ว่าจะมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ก็ตาม ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอะไรที่ ที่สามารถที่จะเป็นไปได้ แต่ว่า past life relationship free yourself คือมันมี เบื้องหลังเบื้องลึกหรือเป็นจิตใต้สำนึก ความทรงจำเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยกระทำต่อกันมาในตรงนี้มันยังมันมันยังหลอกหลอนมันยังอยู่ในใจ ถ้าคุณนั้นปลดปล่อยมามีโอกาสสูงนะที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้น แต่ถ้าคุณนั้นไม่ปลดปล่อยในตรงนี้ก็โอเคแหละ คุณก็จะเศร้าโศกเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวัง หรือยังยึดติดกับสิ่งที่เดิมๆอยู่ในตรงนี้ที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณนั้นปลดปล่อยออกมามีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณนั้นจะสมหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็คือปลดปล่อยตัวเองแล้วก็มองความจริงหรือมองในโลกกว้างที่กว้างกว่าเดิมในตรงนี้ หรือให้โอกาสกับตนเองมากขึ้นในตรงนี้นะคะ คุณจะสมหวังมากขึ้น แต่อันนี้ดูเหมือนกับว่าคุณยังยึดติดกับพฤติกรรมเก่าๆเดิมๆหรือความทรงจำเก่าๆเดิมๆหรือหรือสิ่งเก่าๆที่เคยกระทำให้คุณนั้นเจ็บปวดใจตรงนี้อยู่เลยในตรงนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่สมหวังเนาะ แล้วต่อไปนะคะเรามาดูกัน นะคะว่า โซนจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะโซนจิตวิญญาณอะไร กำลังจะบอกอะไรกับคุณ Soul Writing นะคะ Nothing has gone wrong แล้วก็ Wellness K S S แล้วก็ Divine Animal คือในตรงนี้นะคะก็คืออยากจะบอกว่าให้คุณนั้นน่ะ เหมือนกับ อืม เหมือนกับว่าให้คุณนั้นน่ะ ตั้งพื้นที่หรือสร้างพื้นที่ให้กับตนเองเนาะแล้วก็บอกตนเองให้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณนั้นต้องการอะไรคุณจะทำอะไรเนาะเพราะมันทุกสิ่งทุกอย่างอะมันส่งผลกระทบต่อตนต่อต่อตัวของคุณเองไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อตัวของคุณเองอะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะอย่าไปเหมือนกับไปโทษตัวเองว่าฉันผิดหรือเขาผิดในตรงนี้แล้วก็จับจิตฝังใจว่ามันไม่ใช่มันไม่ดีเพียงแค่ว่าคุณนั้น แค่บอกกับตนเองอะค่ะว่า บอกกับตัวเองอย่างชัดเจนออกมาว่า ฉันต้องการอะไรฉันต้องการที่อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคนคนนี้ใช่ไหมใช่ฉัน ฉันต้องการเขาคนนี้โอเคคุณไปเลยคุณทำเลยคุณลุยเลยคุณไม่ต้องมาลังเลต่อต่อการที่ว่า เขาเขาเคยเขาเคยทำผิดต่อฉันและครอบครัวเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้เรานั้นคบกันแต่ถ้าคุณนั้นแข็งใจ แข็งใจและเข้มแข็งมากพอทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของคุณเพราะว่า Divine Animal อยู่ข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ข้างคุณเคียงข้างคุณอยู่นะคะในตรงนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือจะ อยู่ที่ใดจุดใดในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะเท่านี้เลยนะคะขอให้คุณนั้นมั่นใจและชัดเจนกับตนเองแล้วก็ลุยต่อความรู้สึกของตนเองทำตามสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการและร้องขอนะคะประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ